พี่ที่ส่งคลิปมาให้ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าขาพี่สวยมากเลยนะครับพี่เปิดฝ่าเท้าถูกต้องนะครับยิ่งเปิดขายิ่งตึงแล้วก็มันจะไปแล้วก็เราก็สะบัดด้วยสะโพกนะครับแขนต้องดึงแต่รู้สึกว่าพี่ไปได้แต่รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าต้นบนเนี่ยขานี่เราไว้ช่วงจังหวะแบบนี้ แบบนี้แบบนี้นะครับเดินแบบนี้เปิดฝ่าเท้าแบบนี้นะครับพี่ก็พยายามเดิน เดินเปิดแบบนี้เปิด ต้องพลิ้วนะครับ relax นะครับเหมือนงูที่มันเลื้อยนะครับพี่เลื้อยนะถ้าเลื้อยเร็วเราก็ต้องส่ายนะครับยกตัวสูงขึ้นเทคตัวนะครับก็จะเป็นเหมือนเกลียวคลื่นในทะเลนะครับก็มันไปตามธรรมชาติอย่าไปเกร็งอย่าไปล็อกตัวไว้นะครับแต่โอเคแหละเวลาเดินเนี่ยเราเดินเนี้ยเดิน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 นะครับพยายาม relax ตามแบบนี้บ่อยๆนะครับตามแบบนี้บ่อยๆแล้วก็ดูคลิปเปิดฝ่าเท้านะครับพี่เปิดฝ่าเท้าเปิดฝ่าเท้ามันจะไม่ฟาวนะครับขามันจะไม่งอนะครับเวลาเราเปิดฝ่าเท้าเนี่ยผ่านลำตัวตรงนี้เราต้องเปิดใสไปเลยครับพี่ใสฟึบเหมือนที่ดูในคลิปนะครับเหมือนที่ผมส่งให้เดินเดินเหมือนที่เดิน พลิ้ว relax relax นะครับโน้มถ้าพี่ส่งมาเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเท้านี่โอเคนะต้นล่างโอเคนะแต่รู้สึกว่าต้นบนเนี่ยจะจริงจังนี่แหละแต่รู้สึกว่ามันจะเกร็งแบบนี้มันรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติถึงแม้ว่าเดินถูกต้องไม่ฟาวแต่รู้สึกว่าถ้าเราปรับตรงนี้ได้มันก็จะไปได้ นะครับพี่นะครับก็ ผมจะมาเดินเดินเนี้ยเดินเดินยิ้มแย้มแจ่มใสเดินเดินยิ้มยิ้มไปแบบนี้เดินนะครับพี่ก็พยายามเปิดฝ่าเท้านะเปิดฝ่าเท้านะเปิดฝ่าเท้าไปข้างหน้าฟึบขาต้องสะบัด เทคเทคเหมือนเราโยกตัวไปข้างหน้าครับพี่แต่เราจะไม่งอนะถ้างอแบบนี้เป็นฟาวนะครับวิ่งหรือเท้าสองข้างลอยแบบนี้ไม่ได้นะครับขาใดข้างหนึ่งต้องจิกนะครับถ้าคนเดินเร็วมากๆมันจะเห็นแค่จิกแค่ปลายเดียวเหมือนจะเป็นลักษณะมันลอยแต่ไม่ลอยนะครับเพราะระดับโลกก็เดินแค่จิกปลายเท้าแต่ถ้าคนเดินช้านี่จะเห็นว่าเต็มเท้ากว่าจะยกผ่านแต่ละก้าวนะครับก็พยายามเดินแบบนี้ นะครับเดินเดิน เดินผมไม่ได้ เดินนี้เดินเดินดึงแขนดึง ดึงอย่างฮึกเหิมดึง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 โน้มตัวดึงดึงนี่ดึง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 นะครับแต่เราโน้มตัวนิดนึงนะครับแต่โอเคละค่อยๆปรับนะครับเดินเดินพลิ้วเดินให้มีความสุขนะครับเดินให้มันสบายเดินเดินเดินนะครับจากคนทั่วไปเนี่ยเดิน เดินปกติเดินแบบนี้เดินคูตัวหอตัวเสียทรงนะครับก็อาจจะเป็นบุคลิกภาพนะครับก็อาจจะเดินยืดอกอะไรแบบนี้เดินนะโน้มตัวนิดนึง สิ่งสำคัญก็คือกำหมัดหลวมๆระดับอกระดับราวนมตรงนี้นะครับอย่าต่ำไปนะครับ อย่าสูงไปนะครับแบบนี้แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องให้สวยมากเราไปเดินเอาเข้า เส้นใจเอารางวัลนะครับเอาเวลาดีๆไม่จำเป็นว่าสวยเพื่อไปโชว์ใครนะครับแต่ถ้าเกิดเดินสวยไว้ก็โอเคมันจะดูดีนะครับดูดีนะเปิดฝ่าเท้าเหยียดไปดึงแขนเปิดนะครับเปิดเหยียดขาพลิ้ว relax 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 นะครับ relax เราต้องแบบนี้ครับต้อง relax เอวอย่าเกร็งนะต้นบนเนี่ยก็คือให้มัน ส่ายแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพยายามทำแบบนี้ครับอยู่ที่บ้านถ้าเรา ไม่ได้ออกกำลังกายวันไหนฝนตกตรงนี้ทำนี้เป็นชั่วโมงก็ได้ นะครับน้ำขวด5 บาทพี่จะยก10 ครั้งมันก็ไม่เหนื่อยแต่ถ้าเกิดพี่ยกเป็น100 ครั้งพันครั้งมันก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แต่ต้องใช้นานหน่อยนะครับแสดงว่าพี่เดินช้าๆมันไม่เหนื่อยเดินหนึ่งครึ่งชั่วโมงไม่เหนื่อยแต่ถ้าพี่เดินเป็น 2-3 ชั่วโมงมันก็เหนื่อยถึงแม้ว่าเราเดินช้าๆแต่ถ้าเกิดวันไหนที่เรามีเวลาจำกัดเราเดิน 10 นาที5 นาทีอ่ะมันร่นระยะเวลาของ1 ชั่วโมงมาเราก็เดินให้มันสุดๆไปเลยนั่นแหละมันจะได้เห็นผลลัพธ์ ที่เราเดินสุดๆเร็วๆแรงๆไม่ต้องไปเดินช้าๆเป็นชั่วโมงแต่บางครั้งการเดินช้าๆหรือวิ่งช้าๆ1 ชั่วโมงกับการที่มาทำเร็วๆสั้นๆ1 โล 2 โลแบบนี้มันจะช่วยทำให้เราต่อไปเพจมันจะลงมาอัตโนมัตินะครับผมก็โชคสอนวิ่งแล้วก็สอนเดินเร็วออนไลน์คลิปผมใน YouTube มีมากกว่า 5,000 คลิปสามารถคีย์ได้คำว่าโค้ชโชคสอนวิ่งหรือ โค้ชโชคเดินเร็วอะไรทุกอย่างคำว่าเดินเร็วจะมีของผมแต่คำว่าเดินเร็วเนี่ยส่วนมากจะมีคนที่ผู้ติดตามหลักล้านคนหรือคลิปที่เป็นไวรัลที่เขาทำคลิปแบบไต่มือกล้องมืออาชีพนั่นคือเดินเร็วเดินเร็วนั้นไม่ใช่ท่าที่ถูกต้องเป็นเดินเร็วทั่วๆไปเพื่อสุขภาพแต่กับผมเดินเร็วท่าที่ถูกต้องเพราะผมผ่านการแข่งขันมาแล้วแล้วผมก็เป็นนักเดินด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็พี่พยายามอย่าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเดินนะเดิน เดินให้เดินเดินเดินพลิ้วหน้าโยกอะไรนะแบบนี้นะครับ ครับเดิน เดินนี้เดินนะครับเดินเดินนี้โค้งนะเข้าโค้งฝึกเข้าโค้งฝึกเข้าโค้งเปิดขานะครับเปิดขาเหยียดขาไปข้างหน้าเหยียดขาตึงนะครับก้าวขาพอเราก้าวขาตึงเนี่ยมันจะ take ไปข้างหน้ามัน take เนี่ย take นี้นะครับแต่เรากำลังเดินเดินต่อส้นตอกส้นนะครับ โอเคนะครับก็ผมอัดส่งไลน์ให้พี่นะไม่แน่ใจว่าจะส่งไปหรือเปล่านะครับเพราะคลิปมันยาวครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ